You wanna be on top?
อุ้ยเจบันสวยอีกฮะ ได้อีก โอ้โห มาแรงไป แรงไป แหมเซ็กซี่ตลอดเลยนะเจบัน
นี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เอ้ามาดามสวัสดีฮะพอดีอะเจ๊บันเดี๋ยวนี้เขาชอบเล่นฟิลเตอร์มากเลย วันๆไม่ทำอะไรถ่ายฟิลเตอร์ไอจีมาดาม
เอ้า นี่พวกเธอรู้ไหมเดี๋ยวนี้เนี่ย ไอ จี เนี่ยเขามี AR Filter กันแล้วนะ
AR เจ๊บัน AR คืออะไรอ่ะ
เอออะไรอ่ะ
อ้าวมาดาม
AR Filter คือแบบนี้จ้า AR Filter คือฟิลเตอร์ใน ไอ จี หรือ เฟซบุ๊ก ที่ทำรูปภาพหรือวิดีโอให้มีเอฟเฟกต์ต่างๆ แต่ความพิเศษของมันคือมันใช้ AR เทคโนโลยีที่สามารถจับการเคลื่อนไหวของใบหน้าและสภาพแวดล้อมได้จ้ะ
อ๋อ AR Filter เป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่าเข้าใจแล้วมาดาม เอองั้นสมมติถ้าเรามีแบรนด์หรือลูกค้าอย่างเงี้ยครับมาดาม เราสามารถ create หรือทำอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับ
อือฮึ
เอ อาร์ ให้เขาได้บ้างครับ
อ๋อจริงๆการทำการตลาดทาง AR Filter เนี่ยไม่ได้ยากเลย ก็เรามีใส่ Creative Idea ไปนิดนึง แล้วเราก็รู้หลักของการทำ AR Filter เนี่ยก็ทำการตลาดได้แล้ว ตัวอย่างเช่น อันแรกเนี่ยที่แบรนด์เครื่องสำอางสามารถทำได้อาจจะทำเป็น Make-up Filter ให้ Real User เนี่ยมาลองสีลิปสติกหรือว่าลอง Eye Shadow ก่อนที่จะตัดสินใจไปที่ห้างเพื่อซื้อของจริงหรือว่าตัดสินใจช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ หรือลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดสมมติเป็นช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำเป็น Festival-based filter ได้ อาจจะเช่นช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสนะ We Bare Bears เนี่ยเขาก็เอาหมีของเขามาทำธีมคริสต์มาสให้คนใช้ฟิลเตอร์ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นพวก AR filter สไตล์เกมเนี่ยเราก็สามารถทำได้ เช่นให้ AR filter เนี่ยมันจับตำแหน่งที่เป็นจมูก แล้วก็รูปสินค้ามาแปะอยู่ที่จมูก แล้วเราก็เล่นขึ้นขึ้นลงลงจะไม่จำเป็นต้องเป็นรูปสินค้าก็ได้อาจจะเป็นโลโก้หรือว่าเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้เช่นกัน อันเนี้ยเขาเรียกว่า Gamify AR Filter ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำแคมเปญประเภท AR Filter ก็คือเข้าใจว่า AR Filter ทำอะไรได้บ้าง อันที่สองก็คือ Creative ที่เราใส่เข้าไป
อ้าวออฟฟิศเรารับทำ AR Filter ด้วยเหรอมาดาม
โอ้ยนี่อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ยยังไม่รู้อีกเหรอว่าออฟฟิศเรามีทีมทำ เอ อาร์ ด้วยนะ
เฮ้ยลืมแล้วค่ะ
อ๋อจริงเหรอเอาเพิ่งรู้เหมือนกันนะ <laughs> เพิ่งรู้เนาะ
เฮ้ยจริงอะ ใช่